สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับเนาะมื้อนี้กลับมาอยู่กันในเกม ดูเทสวอนะครับเนาะเอาเป็นว่ามื้อนี้ผมจะพาทุกคนไปสถานที่ต้องห้ามครับซึ่งสถานที่ต้องห้ามนี้ก็คือเขตกักกันบ่ให้ประชาชนคนธรรมดาเข้าไปเพ่นพ่านครับซึ่งในบริเวณนั้นก็จะมีทหารปกคลุมอยู่ครับทุกคนก็หมายถึงว่าทหารแบบเฝ้าเวรยามจับตาคนแบบที่จะเข้าไปลักลอบเข้าไปประมาณนี้ครับซึ่งในบริเวณนั้นก็จะมีรถถังเครื่องบินประมาณนี้ครับเอาเป็นว่ามื้อนี้ผมจะพาทุกคนไปล่องเข้าไปสถานที่ต้องห้ามกันครับ อยากที่รู้กันว่าตำรวจทหารบริเวณนั้นสิเฮ็ดจังไดกับเฮาเอาเป็นว่าเข้าเกมกันเลยดีกว่าครับทุกคนไปกันเลย โอเคครับเข้ามาในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเราจะเห็นได้ว่าได้มีการอัปเดตใหม่ขึ้นมาก็คือว่าด้านนี้เป็นด้านแบบคล้ายๆคริสต์มาสนะครับเนาะเอาเป็นว่าไปสถานที่ต้องห้ามกันเลยดีกว่าโดยการขี่รถของเฮาไปครับทุกคน อ่าไปเลย ก็จะได้ยินเสียงแบบคล้ายๆ กวางเรนเดียร์พร้อมครับทุกคน โอ้โหไปแล้วนะฮะเลี้ยวซ้ายแล้วโอ้โหอุ้ยเกือบตำเกือบตำ ว่าแต่สถานที่ต้องห้ามอยู่ทางไหนวะ โอ้โห ผมรู้แล้วครับ มันอยู่ฝั่งนี้ อือหือเลี้ยวไปก่อนนะฮะ ขนาดตรงนี้ก็ยังเป็นน้ำแข็ง เอาเดี๋ยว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 เฮ้ยว่าหันลงน้ำได้เสยอ่ะ เอาละครับ ไปสถานที่ต้องห้ามก่อนครับก็คือ เขตค่ายกักกันทหารนะฮะ ซึ่งบริเวณนี้แหละ เป็นทหารที่แบบบ่ให้เฮาเข้าไปเด็ดขาด เอาเป็นว่าขี่ไปก่อนนะฮะ ไม่ใส่ระบาดนี่ ไม่ใส่วะ เอ้า อ๋อเดีทีดีพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เลี้ยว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 โอ้โหเบรกอือหือตามไปหนึ่งสเต็ป เอาละครับ ในการที่เขาสิไปสถานที่ต้องห้ามเขาต้องผ่านสะพานนี้ไปครับทุกคน ไปกันเลย ถึงตรงสถานที่ที่แล้วนะฮะเราลองมาถามเขาเจ้าดีกว่าว่าสถานที่ต้องห้ามไปทางไหนครับทุกคน เอาพี่รู้จักสถานที่ต้องห้ามบ่พี่ เอ้ยพี่ไม่รู้จักสถานที่ต้องห้ามหรอกมาเต้นกับพี่สิไม่ต้องไปไม่ต้องไป ใช่แล้วมันอันตรายมากเลยมาเต้นกับเรานี่สิรู้จักแถวนั้นน้อยไปหรือเปล่าแถวนั้นมันมีทหารอยู่ด้วยนะ เอาคือบางสั้นมาเต้นกับพี่มาเต้นกับพี่ไม่ต้องไปสนใจตรงบริเวณนั้นผมไม่พูดกับพี่ตบมันเลยได้ไหม จะมาเต้นเยอะๆตลกแล้วนะเรา คอนคอน อืมมาถึก อืมอืมอืมเป็นจังไหนว้ายหนีแล้วหนีแล้วไม่สู้แล้วไม่สู้แล้วโอ้โหไปแล้วครับทุกคน เอาเป็นว่าบ่มีเวลาสิมาตีคนหรอกตอนนี้ ไปสถานที่ต้องห้ามเลยดีกว่าไปกันเลย เอาละฮะหาสถานที่ต้องห้ามก่อนนะฮะบริเวณนี้จะเป็นสถานที่นิวเคลียร์นะครับเนาะผมจำได้ว่าฝั่งทางนี้แหละจะเป็น มองที่สามารถไปดังที่ผมว่าได้นี่มองนี่ มองนี่จะเป็นสะพานที่ยาวที่สุดครับทุกคนซึ่งมองนี่แหละที่สามารถเชื่อมต่อไปยังทะเลทรายตรงนี้ได้ และตรงไปอีกสิ้นสุดก็จะคือสถานที่ต้องห้าม มีข่ายกักกันอยู่ครับทุกคน อาวุธนั่นก็จะมีทั้งแบบจังไหนวะก็เอิญอาวุธยุทโธปกรณ์ เอาละครับเข้าเขตทะเลทรายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย ยังมองทะเลทรายมันคือมีหิมะตกวะโอ้โหแปลกประหลาดเหลือเกินนะฮะออกข่าวหน้าหนึ่งนะฮะ เอาละครับ ถึงสถานที่กักกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับจากที่ผมบอกไปก่อนต้นคลิปนะครับเนาะว่าสถานที่นี่มันสิมีตำรวจทหารคอยจับตาเบิ่งเฮาครับคันเฮาเผลอเข้าไปใกล้เขตกักกันนี่รับรองว่าเขาต้องไล่เฮาแท้แน่นอน มีทั้งเฮลิคอปเตอร์พร้อมครับทุกคนในนี้ผมว่ามันอาจจะมีขีปนาวุธอาวุธนิวเคลียร์รวมทั้งเครื่องบินแล้วก็รถถังครับ เอาเป็นว่าผมสิพาทุกคนไปขโมยรถถังครับทุกคน เออเหอ บนนี้จะมีคนไหมนะ น่ากลัวได้วะ เฮ้ยพี่จับตาดูพวกมันไว้ดีๆนะ ถ้ามีประชาชนคนไหนวิ่งเข้ามาแล้วก็ยิงมันเลย โอ้โห โหดร้ายเกินไปไหม ไม่โหดร้ายหรอก ยิงมันเลย อือหือ ได้ยินอยู่นะพี่ แต่ผมจะขว้างนี้ไปให้เลย อืมขว้างไปลูกหนึ่ง ไป อือหือ จังหวะนี้ เขาต้องขึ้น ขึ้นเครื่องบินปะโอ้บ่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  น่าจะขึ้นบ่ได้เอารถถังดีกว่าครับทุกคน รถถังของประยวยนะฮะ เอาล่ะ ไปกันเลย อือหือ จังหวะนี้ รถถังใกล้แค่เงื้อมือ โอ้โห โดนตำรวจตำรวจตำตายทันที เอา เอา ต่ำสิต่ำกูสิอือขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ต่ำกล้าต่ำบ่นี่ นี่ต่ำแอล โอ้โห หยุด นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไม่หยุด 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 ไป งานนี้ไป โอเคครับทุกคน ญาติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วรถถัง สำหรับรถถังนี้เป็นของเรา ฮ่าฮ่าฮ่า เฮาคือสีอยู่หลอดครับทุกคน เพราะว่ามันมีอันอันนี้แสงเลเซอร์ยิงลงมาเนาะครับเนาะ เขาสิยิงเข้ามาตอนไหนก็ได้ โอเค รถตำรวจจ่อด่าอีกหรืออุ้ย เอาละครับ วิ่งไปก่อนนะฮะ ต้องซิ่งครับทุกคน หยุดบ่ได้ตอนนี้ หยุด นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ แกขโมยอาวุธยุทโธปกรณ์ของพวกเรา ไม่หยุด ไม่หยุด <laughs> เสียงเอฟเฟกต์ก็ตลกอีหลีว่ะ โอ้โห รถคันหนึ่ง สีแลนตัดหนาเขาพร้อม หยุด ไม่หยุด stop office ไม่ stop office หรอก เอาละครับ เข้าเอารถทางนี้ไปป่วนในตัวเมืองกันดีกว่า เอา เอา อย่า อย่าตกสะพาน เอ้ย โอ้โห ให้ตกไปเรือรถคันนั้น เดี๋ยว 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 ไปตั้งหลักใหม่ก่อนสะพานมันแคบ เอาละ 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 จังหวะนี้ เอาละ เลี้ยว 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 แชบหยุด โอ้ย บังคับยากอีหลีว่าเกมนี่ เอาละครับ ข้ามสะพานเทพมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน ตอนนี้เขามาที่ สนามบิน สุวรรณภูมิมันบอกว่าไม่สนามบิน เขามาเขตอาวุธนิวเคลียร์ครับ เอาละครับ ตอนนี้มันค่อนข้างสิบังคับยากนิดนึงครับ เกมนี้มันค่อนข้างสิบังคับยาก เอาเป็นว่า เขาต้องออกจากวงนี้มันได้ แล้วไปป่วนเมือง อาวุธนี้เขาใส่ได้ตลอดครับทุกคน อย่างเช่นผมสิยิงนี่ มันก็ยิงได้ครับทุกคน โอ้โห เห็นความสนุกแล้วสิ มา นี่ละ นี่ละ มันติดติดขัดขัดจังสิละ โอ้ เอาละฮะ ตอนนี้ ขี่รถไปป่วนเมืองกันดีกว่า ข้ามฟ้านี่ไปก็จะเป็นสนามบินครับทุกคน เอาละฮะ รถคันไหนมา อือหือ เอาขี่ไปแล้วไปกิน อือหือ โอ้ยไม่โดน ลงสนามบินบัดนี้ อืม บัดนี้ ผู้ใดอยู่ในสนามบินก็ต้องขออภัยนำเด้อ เอาละตอนนี้เริ่มค่ำแล้วครับทุกคน ค่ำแล้วนะจ๊ะ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย เออ เลี้ยว เลี้ยวซ้ายถึงแล้ว เลี้ยวซ้ายนี่ไปก็สิเข้าตัวเมืองครับทุกคน มาเจอแท้ประชาชน ไปเฮ้อฮ่าฮ่า รถทางนี้เป็นของข้า ยิงมัน ยิงรถเมล์ได้บ่ยิง โอ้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 ยขี่รถให้มันดีๆหน่อย เออปลิวไปแล้วนะฮะรถสิบล้อคันหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เขาต้องทำการ เข้าไปตัวเมือง ตำรวจไล่เขาตลอดเวลา โอ้ยค่ำแล้ววะ เอาละฮะข้ามไปทีเรียบร้อยครับคน ตอนนี้เขาลงจากรถบ่ได้ครับ ลงไปนี่เขาเสร็จตำรวจแท้อ้ายตามโอ้โห ตามเช่นเคย ยิงหนีได้บ่นี่โอ้โหเขาสามารถยิงอันนี้ได้พร้อมครับทุกคน เล่นนี่ก็อย่าลืมเบิ่งเลือดเจ้าของเด้อล่ะฟังนี่ เอาละเอาละเอาละมันแล้วเริ่มมันมันติดติดขัดขัดแท้วะ เฮ้ยเอ้ย โอเคนะเมื่อวันติดติดขัดมาก ทุกอย่างสงบลงแล้วครับทุกคนตำรวจทหารบ่ไล่เข้ามาแล้วเฮ้ยโล่งอกนะจ๊ะ เฮ้ยพี่ทำอะไรนะโอ้โหรถใครนะ รถใครก็อย่ามายุ่งฟาดอือหือวิ่งไปแล้วโอ้โหไม่อยู่แล้วนี่มันโหดเหลือเกินโอ้โหไปแล้วไปตีเฮ้ยมามันเลยตาดีมามันเลยสิหนีไปไส เฮ้ย จะไปไหน คิดจะหนีเหรอโอ้โหมันโหดร้าย เย่ยิงมันมันยิงมาลงวะ เอาละเอาละตอนนี้ ใช้อาวุธยุทโธปกรณ์มาแล้ว ดมมันอย่างนี้เลย อือหือโดนเต็มเต็มนะฮะ เอ้ยเฮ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 ้ยตำรวจบ่อย่าว่าเถอะเห็นบินแว่นแว่นแว่นอยู่ข้างนั้น โอ้โหมีเตียนพร้อมอือหือมีหลบมีหลบ เอ้ยว่าถือหัวมันอีกเอ้ย ไปแล้ว เกมนี่อย่างว่าตลกตลก เอาละคนเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว ขอยิงละกัน โอ้มีฝ้าห้องพร้อมทุกคน เอาละเรียบร้อยแล้วคนหนึ่ง ก็เป็นว่าในตานี่คือตำรวจบ่ค่อยไล่เฮาครับทุกคนมันสิไล่เฉพาะช่วงแรกที่เฮาไปยึดแต่ว่าพอหลังๆมานี่มันจังได๋วะ มันบ่ไล่แล้ว ก็สำหรับ มื้อนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคน นะครับก็เป็นจะได้กันบ้างครับในการเล่นครั้งนี้นะครับเนาะถือซะว่าผมได้เล่นให้ทุกคนได้เบิ่งแล้วคือตำรวจไม่ใส่ไล่เฮาช่วงแรกๆแต่ว่าพอหลังๆมานี่มันบ่ค่อยไล่ครับทุกคนก็โดยรวม ก็โดยรวมแล้วนะครับเนาะก็ถือว่าม่วนอยู่ในระดับหนึ่งครับทุกคนเอาเป็นว่าถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย